สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Midlane Channel ครับวันนี้เราอยู่ในหัวข้อ Player Profile ครับกับสุดยอดกองหลังดาวรุ่งสุดเนื้อหอมทีมชาติอิตาลีครับอย่างริคาร์โด คาราฟิออรีกองหลังดาวรุ่งทีมชาติอิตาลีวัย 22 ปีของสโมสรโบโลญญาครับที่สามารถแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวในศึกการแข่งขันครับยูโร 2024 กับทีมชาติอิตาลีที่ผ่านมาครับวันนี้เนี่ยเลยจะพามาทำความรู้จักครับโดยริคาร์โด คาราฟิออรีครับเกิดเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมปี 2002 นะครับปัจจุบันอายุ 22 ปีครับส่วนสูง 188 เซนติเมตรครับถนัดเท้าซ้ายส่วนตำแหน่งที่ถนัดก็เป็นเซนเตอร์แล้วก็แบ็กซ้ายนะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยเกิดแล้วก็เติบโตในกรุงโรมของประเทศอิตาลีครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยสนใจนะครับฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กแล้วก็มีความชื่นชอบอย่างมากครับก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะได้รับโอกาสครับในการเข้าอะคาเดมี่ครับของทีมยักษ์ใหญ่ในลีกนะครับอย่างโรม่าในตำแหน่งแบ็กซ้ายนั่นเองครับโดยคาราฟิออรีครับเล่นให้กับทีมเยาวชนของโรม่าทุกชุดนะครับไม่ว่าจะเป็น U17 U19 นะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามีโอกาสนะครับในการลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่อีกด้วยครับแต่ทว่าครับเจ้าตัวเนี่ยไม่สามารถนะครับสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวจริงได้แถมในปี 2018 ครับเจ้าตัวเนี่ยต้องหยุดพักไปมากกว่า 1 ปีครับกับปัญหาอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นไขว้หน้าขาดครับโดยหลังจากพักรักษาตัวจนสามารถกลับมาลงสนามได้ครับทว่าคาราฟิออรีเนี่ยกลับไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามให้กับโรม่าเลยเนื่องจากนะครับนักเตะรุ่นพี่ในตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโคลารอฟแล้วก็สปินาโซล่าต่างทำผลงานได้ดีครับทำให้สุดท้ายแล้วครับสโมสรตัดสินใจปล่อยคาราฟิออรีให้กับเจนัวยืมตัวใช้งานครับและกลับมาสโมสรอีกครั้งครับหลังจากยืมตัวนะครับคาราฟิออรีก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่ใช่ตัวเลือกหลักของโรม่าอีกต่อไปครับก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะถูกขายให้กับ FC Basel ครับหลังจากนั้นเจ้าตัวก็กลับมานะครับเริ่มพิสูจน์ตัวอีกครั้งหลังจากนะครับประสบปัญหาการบาดเจ็บครั้งใหญ่ในชีวิตและต่อมาครับเจ้าตัวก็ได้รับโอกาสในการกลับมาลงเล่นในอิตาลีบ้านเกิดอีกครั้งกับทีมอย่างโบโลญญาครับสโมสรในเซเรียอาอิตาลีโดยมีเตียโกมอตตาครับกุนซือในตอนนั้นเนี่ยคุมทีมครับและเรียกได้ว่ามอตตานี่ครับกลายเป็นคนที่ชุบชีวิตแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งคาราฟิออรีจากแบ็กซ้ายเนี่ยให้เป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายแทนครับโดยหลังจากเจ้าตัวครับได้เปลี่ยนตำแหน่งจากแบ็กซ้ายมาเป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายครับตัวของคาราฟิออรีเนี่ยทำผลงานได้อย่างโดดเด่นจนได้รับโอกาสในการติดทีมชาติอิตาลีชุดใหญ่ครับลุยศึกยูโร 2024 รอบสุดท้ายได้สำเร็จนะครับแถมครับเจ้าตัวเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วยถึงแม้ว่าทีมชาติอิตาลีจะตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายไปแล้วก็ตามนะครับแต่ผลงานของคาราฟิออรีนั้นโดดเด่นครับจนเป็นที่พูดถึงของบรรดาสื่อต่างๆนะครับโดยกองหลังวัย 22 ปีรายนี้ครับมีข่าวเชื่อมโยงกับบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปครับไม่ว่าจะเป็นในเซเรียอาก็ตามหรือว่าศึกพรีเมียร์ลีกนะครับโดยมีทีมอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลเป็นทีมเต็งครับที่มีโอกาสคว้าตัวดาวเตะรายนี้ไปร่วมทีมมากที่สุดครับโดยตามรายงานล่าสุดนะครับก็เปิดเผยว่าเป็นปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมเต็งครับที่มีโอกาสในการคว้าตัวดาวเตะรายนี้ไปร่วมทีมมากที่สุดเนื่องจากยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแล้วนะครับให้กับโบโลญญาเนี่ยพิจารณาราวๆนะครับ47 ล้านยูโรซึ่งโบโลญญาเนี่ยก็เรียกได้ว่าโอเคกับราคานี้ครับเหลือเพียงแค่ การตกลงเล็กๆน้อยๆครับระหว่าง2สโมสร อย่างไรก็ตามก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยจะได้ย้ายทีมไปลงเล่นให้กับอาร์เซนอลหรือไม่ครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะทำความรู้จักคาราฟิออรี่มาพอสมควรแล้วนะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม